เราเห็นหนังภาคต่อหลายเรื่องมากนะครับที่มันทำออกมาแล้วทำลายความดีงามของภาคก่อนหน้านั้นหมดเลย และมันก็มีหนังภาคต่อบางเรื่องนะครับที่เขียนบทมาขัดแย้งกับภาคแรก เหมือนกับว่าทีมเขียนบทเนี่ยเขาไม่ได้อ่านกลุ่มไลน์กันนะฮะวันนี้แหละครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กัน มาดูกันบ้างว่ามีเรื่องอะไรนะครับ JZB Studio Presents หนังภาคต่อที่โคตรมั่ว เจสันแห่งศุกร์ 13 ครับ นี่คือหนังสยองขวัญที่มีภาคต่อยาวถึง 10 ภาคเลยนะครับ แม้ว่าจะมีบางภาคนะครับที่เลอะเลือนไปหน่อยนะครับ โดยเฉพาะภาคที่มีชื่อว่าเจสัน X ครับ ซีนนี่แม่งยังกับ Undertaker เป็นภาคที่โดนนักวิจารณ์และแฟนหนังนะครับสับเละไม่น้อยเลยครับ หนังมันออกทะเลถึงขั้นที่ว่าเจสันเนี่ยขึ้นไปล่าเหยื่อบนอวกาศเลยครับ และภาคนี้คือเจสันมีอีวลูร่างด้วยครับ ไม่รู้ว่าคนเขียนบทภาคนี้แกเพิ่งเล่น Resident Evil จบไปหรือเปล่านะฮะ แม้ว่ามันจะแหวกจากภาคก่อนหน้านั้นก็ตามนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ยังคงความเป็นหนังสยองขวัญได้อยู่ครับ แต่หนังสยองขวัญเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดนะครับ เรียกว่าหลุดโทนไปเยอะเลยครับ จนจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยฮะ กับ The Exorcist ภาค 2 ครับหนังผีเรื่องนี้มีหลายภาคนะครับ แต่ภาคที่โดนนักวิจารณ์และแฟนลงความเห็นว่าห่วยที่สุดและหลุดโทนไปเยอะที่สุดก็คือภาคที่ 2 ครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงภาค 2 นะครับ ขอย้อนไปพูดถึงภาคแรกของเรื่องนี้ก่อน Exorcist นะครับ ฉายตอนปี 1973 ครับ ถ้าย้อนไปในช่วงเวลานั้นนะครับ นี่คือหนังผีที่น่ากลัวและเป็น the best horror story เลยครับ มันประสบความสำเร็จในด้านรายได้และบทวิจารณ์นะครับ ส่งผลให้ค่ายหนังเนี่ยเขาเข็นภาคต่อออกมาครับ แต่ภาค 2 ของหนังเรื่องนี้กระแสดันตีกลับสวนทางกับภาคแรกครับ หนังถูกด่ายับเหมือนเอาความดีงามของภาคแรกมาฆ่าทิ้งในภาค 2 ครับ เนื้อเรื่องมั่วซั่วหลุดไปหมดครับ ภาคแรกเนี่ยมันคือหนังผีนะครับ แต่ภาค 2 เนี่ยมันพยายามใส่อะไรหลาย ๆ อย่างลงไปครับ จนหลงประเด็นและดันขยี้ไม่สุดครับ เช่นพยายามให้เรื่องผีเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง เป็นแค่หลักการทางวิทยาศาสตร์ มีเกี่ยวกับการเล่นคุณไสยมนต์ดำและยังมีผจญภัยในเรื่องอีกด้วยครับ รวมๆแล้วหนังเรื่องนี้มันออกไปทางแฟนตาซีซะมากกว่าที่จะเป็นหนังผีครับ ภาคแรกขึ้นหิ้งเป็นตำนานใช่ไหมภาค 2 ขึ้นเขียงโดนสับเละเป็นโจ๊กเลยครับ พูดมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่าการเปลี่ยนโทนเรื่องหนังผีกระทันหันเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อกับบทวิจารณ์ที่ทำให้หลายคนไม่ชอบนะครับ แต่ใช่ว่าทุกเรื่องมันจะเป็นเหมือน Exorcist ภาค 2 นะครับ บางเรื่องนะครับลองเปลี่ยนโทนฉีกแนว คนชอบมากกว่าคนเกลียดก็มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง Army of Darkness ของผู้กำกับแซมไรมี่ครับ ก่อนจะมาเป็น Army of Darkness นะครับ มันเคยมีหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Evil Dead ครับ ซึ่ง Evil Dead เนี่ยเป็นหนังสยองขวัญเลยนะครับ ทีนี้ผู้กำกับแซมไรมี่เนี่ยเขาอยากลองเปลี่ยนแนวจากหนังสยองขวัญนะครับ ให้กลายมาเป็นหนังแนวบู๊สู้กับปีศาจครับ ภาคต่อของ Evil Dead เนี่ยเลยถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Army of Darkness ครับ แม้จะมีหลายคนนะครับไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ เพราะว่าตอนดู Evil Dead เนี่ยมันคือหนังสยองขวัญ พอมาดู Army of Darkness เฮ้ยมันคือหนังแรมโบ้สู้กับปีศาจชัดๆ แถม Army of Darkness เนี่ยติดตลกด้วยนะ แต่ถ้ามองโดยรวมนะครับ การเปลี่ยนแนวของแซมไรมี่ครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ คุณผู้ชมครับ การเปลี่ยนเรทหนังในภาคต่อเนี่ยก็มีส่วนสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง Expendable ครับ ภาคแรกกับภาค 2 นะครับเขาเป็นหนังเรท R พอมาภาค 3 นะครับเขาไปเปลี่ยนเป็นเรท PG ทั่วไปครับทำให้ความโหดความดิบเถื่อนเนี่ยลดน้อยลงครับ และแน่นอนว่าภาคที่ 3 เนี่ยรายได้ก็ไม่สู้ 2 ภาคแรกนะครับ ทุกวันนี้ซิลเวสเตอร์ สตอลโลนนะครับแกยังเสียใจอยู่เลยฮะ ถ้าหากย้อนเวลาไปได้แกจะไม่เปลี่ยนเรทหนังเรื่องนี้เป็นเรททั่วไป ภาคที่ 4 ที่กำลังจะฉายปีนี้นะครับ หนังต้องกลับไปใช้เรท R เลยครับ และ Expendable เนี่ยไม่ใช่เรื่องแรกนะครับที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มันเคยเกิดขึ้นกับเรื่อง RoboCop ครับ RoboCop เนี่ยมีทั้งหมด 3 ภาคนะครับ เราจะไม่พูดถึงไอตัวรีเมคนะ พูดถึงแค่ไอ3ภาคแรกก็พอนะครับ ภาค 1 กับ 2 เนี่ยมันเป็นเรท R ครับ งานแอคชั่นของ RoboCop เนี่ยมันเลยค่อนข้างดิบกับเถื่อนพอสมควร แต่พอมาภาค 3 นะครับเขาเปลี่ยนไปเป็นเรททั่วไป แน่นอนว่าการเปลี่ยนเรทหนังแบบนี้มันทำให้แฟนคลับ RoboCop หลายคนไม่ปลื้มครับ ถ้าในมุมบวกใช่ฮะ ตัวหนังมันสามารถเข้าหากลุ่มเป้าหมายเด็กๆ ได้มากขึ้นครับ ยิ่งภาคนี้ไอตัว RoboCop เนี่ยบินได้ด้วย เด็กยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ครับ ค่ายหนังเนี่ยสามารถเอา RoboCop ไปทำของเล่นต่อยอดขายเด็กได้อีก แต่ถ้าในมุมมองกลุ่มเป้าหมายผู้ใหญ่นะครับที่ตามหนังเรื่องนี้มาตั้งแต่ 2 ภาคแรก เขาไม่ชอบกันอย่างแรงครับ ที่หนังเนี่ยลดความโหดและความรุนแรงลง และแน่นอนครับว่ารายได้ของ RoboCop ภาค 3 เนี่ยขาดทุนยับเลยครับ จริงๆที่เจ๊งมันมีหลายปัจจัยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนตัวนักแสดงที่เล่นเป็น RoboCop เปลี่ยนผู้กำกับ เห็นว่าตัวบทเองเนี่ยก็ถูกแก้ไขเยอะพอสมควร แม้ว่าผู้ใหญ่หลายคนจะไม่ชอบ RoboCop ภาคที่ 3 นะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าไอฉากที่ RoboCop บินครับ มันเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากของเด็กหลายต่อหลายคนที่ได้ดูในตอนนั้นครับ เรื่องต่อไปครับ Fast and Furious ต้องบอกว่าหนังเรื่อง Fast and Furious เนี่ยมันก็เป็นหนังภาคต่อที่มีมายาวนานเหมือนกันนะไองานแอคชั่นที่เวอร์ๆดูเอามัน อันเนี้ยยอมรับเลยครับว่าสุดยอดทำได้ดีจริงๆ แต่ถ้าด้านบทเนี่ยมันมีช่องโหว่เยอะพอสมควรเลยนะครับ เช่น Fast ภาค 9 นะครับที่มี R เนี่ยออกมาลุยนะครับผม ถ้าคุณย้อนไปดูภาคเก่าๆก่อนหน้านั้นนะครับ คือไบรอันเนี่ยแกเป็นคนรักเมียนะครับ ไม่มีทางปล่อยให้เมียเนี่ยออกไปลุยเดี่ยวๆแน่นอนนะครับ แต่ว่าภาค 9 เนี่ยเขาเอาบทมี R กลับมานะครับ และก็เขียนให้ไบรอันเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงลูกครับ
What the fuck?
เราเข้าใจแหละว่าตัวพอล วอลเกอร์เนี่ยเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว การจะเอามาโผล่ในเรื่องอีกครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้งบในการทำ CGI อีก แต่การเขียนบทให้ไบรอันอยู่เลี้ยงลูกแล้วปล่อยเมียมาลุยเดี่ยวเนี่ยมันไปขัดกับลักษณะนิสัยที่ไบรอันเป็นครับ เอาแบบชัดๆอีกไหมภาคก่อนหน้านั้นของ Fast and Furious เนี่ยลูกดอมเป็นคนผิวขาวครับ แต่พอเริ่มโตเท่านั้นแหละผิวเปลี่ยนครับ ยัง ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกจำกันได้ไหมว่าไอฉาก post credit ภาค 9 เนี่ย ที่ตัวฮานเขาไปหาชอนนะครับฮานเนี่ยผมสั้นนะครับ แต่พอมาภาค 10 ครับ ฉากแบบเดียวกันกับ post credit ภาค 9 เลย แต่ฮานครับผมยาว
What?
ไอประเด็นเรื่องผมเนี่ยเราจะโทษทีมงานไม่ได้อย่างเดียวด้วยนะ เพราะว่าจากที่ผมไปตามข่าวมาเนี่ยนักแสดงเขาไม่ยอมตัดผมด้วยนะ จริง ๆ ทีมงานเขาตั้งใจที่จะถ่ายฉากเนี้ยให้ฮานผมสั้นแหละ แต่ตัวนักแสดงแกไม่ยอม ยังมีอีกเยอะนะไอเรื่องความไม่สมเหตุสมผลหรือเขียนบทมาไม่ match กับภาคก่อนหน้านั้น แต่ผมเนี่ยเคยพูดไปในคลิปอื่นๆแล้ว แม้ว่า Fast and Furious บทมันจะมีช่องโหว่เยอะก็ตามนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าหนังเรื่องนี้มันยังขายได้ ยังมีคนที่ชื่นชอบฉากแอคชั่นมันๆของเรื่องนี้อยู่ เรื่องต่อไปที่จะพูดนะครับ ขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นการสปอยและเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์ Secret Invasion นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้และมีแผนจะดูนะครับ กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้นะฮะ มาครับ ใครดูมาแล้วเรามาคุยเรื่องนี้กัน แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นขาลงของหนัง Superhero จริงๆนะ ไม่ใช่แค่ Marvel DC ก็ลงเหมือนกันครับ และล่าสุดเนี่ยผมได้ดูซีรีส์ Secret Invasion ไปก็ต้องบอกว่ามันเปิดเรื่องมาดีนะ แต่ว่าไปแย่ช่วงท้ายๆครับ โอ้โห ไม่ไหวเลยฮะ แต่ที่เราจะคุยกันเนี่ย เราไม่ได้มารีวิวหรือพูดถึงซีรีส์นะครับ เราจะมาพูดถึงดราม่าสดๆ ร้อนๆ ของผู้กำกับซีรีส์ Secret Invasion นะครับ ที่แกเนี่ยให้สัมภาษณ์ไปว่าตัวสเกลเนี่ยปลอมตัวเป็นโรดดี้ตั้งแต่ในกัปตันอเมริกา Civil War เลยครับ พอแกพูดแบบนี้นะครับ มันก็สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับแฟนๆ Marvel ครับ เพราะสิ่งที่ผู้กำกับแกพูดนะครับ มันไปขัดแย้งกับหนัง Marvel เรื่องก่อนหน้านี้ที่เคยสร้างมาครับ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่อง Endgame ครับ ถ้าสเกลปลอมตัวเป็นโรดดี้จริง กัปตันมาเวลต้องดูออกครับ ตอนที่ได้เจอกับโรดดี้ใน Avenger Endgame และฉากที่โรดดี้เนี่ยคุยกับโทนี่สตาร์กตอนจบก่อนที่โทนี่จะตายเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสเกลปลอมตัวเป็นโรดดี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ ไอ้สเกลเนี่ยมันต้องเรียนสาขาการแสดงมาแน่นอน ตีบทแตกสมบทบาทมาก ตัวโรดดี้เนี่ยเขาจะมีหนังเป็นของตัวเองด้วยนะ ถ้าผมจำข่าวไม่ผิดนะครับ ก็ต้องมารอดูกันครับว่าทีมสร้างหนังของตัว War Machine เนี่ยเขาจะเขียนบทแก้ต่างยังไง แต่ที่แน่ๆเนี่ยมึงคุยกันหน่อยเถอะนะ เหมือนผู้กำกับ Secret Invasion เนี่ยแกไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรือคุยกับทีมงานก่อนหน้านั้นครับ อยู่ดีๆมาเล่นบอกว่าสเกลคือโรดดี้ตั้งแต่กัปตันอเมริกา Civil War เนี่ยมันไม่ใช่อะถ้าจะบอกว่าเป็น multiverse มันก็ไม่ใช่อยู่ดีอ่ะเพราะ Secret Invasion เนี่ยมันถือว่าเป็นจักรวาลหลักเลยนะของ Marvel เป็นยังไงกันบ้างครับ แต่ละเรื่องที่ผมยกมาพูดนะครับผมก็ต้องเข้าใจทีมสร้างเขาแหละว่าบางทีเขาพยายามหาไอเดียที่มันสร้างสรรค์แน่นอนว่าไอสิ่งสร้างสรรค์ใหม่ของเขาเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ทุกคนชื่นชอบได้หมด ถ้าคุณไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไป toxic ใส่หนังนะครับหรือดูถูกคนที่ชอบหนังเรื่องนั้นนะครับว่าเฮ้ยมึงชอบได้ไงหนังมันแย่ ความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่ชัวร์ๆนะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.